กับคันนี้นะครับเครื่อง 3ZZ นะ จะเป็นaltis 2013 นะตัวนี้ เป็นโฉมแรกๆนั่นแหละนะครับผมเนาะ เรามาดู mark นะครับเรามาตั้ง mark timing กัน เวลาประกอบนะหรือว่าเปลี่ยนโซ่ timing หรือว่าถอดฝาสูบออกเนี่ยเราก็ต้อง มาตั้ง mark timing กันใหม่ให้สังเกต อันดับแรกก็คือข้อเหวี่ยงนะเห็นไหม ตรงริมเนี่ยส่วนก็จะอยู่ข้างบนอย่างนี้เห็นไหมครับเพราะว่าจะมีปุ่ม เห็นไหม เนี่ยมีตุ่มตรงนี้ อยู่ด้านข้างเนี่ยด้านขวามือเนี่ยครับ อันนี้คือจุดที่1ส่วนจุดที่2ก็จะเป็น แคมตัวนี้ แคมตัวนี้ นะ ไอ้แคมตัวนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับสองขีด ไอ้ขีดนี้เห็นไหมครับ มันจะมาสุดแค่ตรงนี้ เนี่ยด้านนอกเนี่ย ไอ้ส่วนขีดนี้ เห็นไหมก็จะมาสุดตรงนี้แล้วก็จะมีเข้าไปอีกนะครับอันนี้คือใช่นะเนี่ยมันจะมีเข้าไปหน่อยนึงเห็นไหมครับ ตัวนี้ให้เอาตัวนี้นะ ทีนี้แล้วก็ไอ้ แคมตัวนี้ นะครับเห็นเฟืองตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีเยอะเลยมีจุดมั่งมีขีดขีดก็มี2ขีดเห็นไหม จะเอาตัวไหนดีนะ เราก็ให้สังเกตว่า ตัวเนี้ยจะเป็นตัวบนเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ ไอจุดหรือว่า ไอเนี้ยมันไม่ใช่ไอจุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะไอตัวหนังสือนี่มันก็ไม่ใช่ ไอขีดนี้มันก็ไม่ใช่มันจะเป็นขีดอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ ตัวนี้ครับตัวนี้คือใช่ อีกทางหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือให้มาสังเกตลูกเบี้ยวมันเนี่ยสูบแรกนะครับ สูบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ ตั้งอย่างนี้อยู่ประมาณนี้นะครับให้สังเกตดูเห็นไหมครับ ไอ้เนี่ยมันจะตรงปุ๊บไปอย่างเงี้ยเนี่ยสองด้านเลยให้มันเหมือนกันทั้งสองด้านเนี่ยฮะ ให้อยู่ประมาณนี้ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ นะแล้วก็ให้เอาแล้วก็ให้ไม่เอาตรงขีดนี้เลยเห็นไหม เนี่ยครับนี่แหละฮะ นี่คือใช่และทีนี้ตรงโซ่เนี่ย มันก็จะมี เห็นไหมที่เขาทำสีไว้เนี่ยมันจะไม่เหมือน ออกเนี่ยฮะมองมันจะเหมือนสีเหลืองอย่างเงี้ยฮะเขาทำไว้1จุด2จุดนะฮะ แล้วก็จะมีด้านล่างอีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยนะ หลายคนที่ยังไม่รู้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เข้าใจแล้วก็ผ่านนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีจุดด้านล่างนี่ เราก็จะใส่เข้าไปให้มันตรงจุดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ สีมันเนี่ยเห็นไหม เราก็จะใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปใน ตัวเนี่ย ตัวเฟืองข้างล่างมันเนี่ยครับ เนี่ยให้มันตรงกันแล้วก็เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่โซ่เข้าไป นี่นะครับ เราก็จะดึงออกมาหน่อยนะเพราะมัน ขยับได้เห็นไหมขยับออกมาหน่อยมันจะได้ไม่ติดไอ้ตัวนั้น เราใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้วึบ ถึงดันเข้าไปนะครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยเราถึงดันเข้าไปอย่างงี้นะครับมันก็จะ พอดีมันก็จะไม่ตกลงเห็นไหม ตัวนี้ครับนี่ฮะ ถ่ายลำบากหน่อยนะครับแต่ก็อยากทำให้ดูนะครับเนาะ จะได้เข้าใจกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ตรงข้อเหวี่ยงเนี่ยตรงเห็นไหม แล้วก็ เอาลูกเบี้ยวสองตัวเนี่ยมันก็ที่เป็นจุดเป็นสีเนี่ยก็ให้มันตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้อยู่ที่สอง ส่วนตัวนี้ก็ตรงนี้ขีดนี่ นะ เนี่ย ปึ๊บ1 2 3จุดนะครับ แล้วหลังจากที่เราใส่ให้มันโซ่มันตรงนี้เราก็จะใส่ไอตัวดันโซ่เข้าไป อยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวดันโซ่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ ตัวเนี่ยมันเนี่ยนะ เราก็ใส่เข้าไปเนี่ย ไอ้พวกดันโซ่มันเนี่ยประคองโซ่มันเห็นไหม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ขอให้ตัวเนี้ยใส่ทีหลังก็ได้ ขอให้เราเอาโซ่เนี่ยใส่เข้าไปให้มันตรงจุดก่อน นะครับเนี่ย3จุดเนี่ยตรงแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ตัวประคองโซ่เข้าไปแล้วก็จะมีตัวดันโซ่อีกด้านนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ประคองไว้จากนั้นเราก็ถึงจะได้ใส่ฝาหน้าแล้วถึงใส่ไอตัวดันมันที่มันเป็นสปริงอะนะตัวนั้นอะแล้วก็ใส่ที่หลังนะครับตัวนี้เราก็ใส่แบบ ประคองไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะมันอยู่ด้านในเห็นไหมแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับมันก็ถือว่าตรงแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่ให้มันตรง ติดเครื่องขึ้นหรือเวลาหมุนเครื่องดู เราก็จะได้รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดอะไรยังไงมันไปมันขัดไหมนะถ้าใส่เข้าไปเรียบร้อยใส่ฝาหน้าเรียบร้อยแล้วก็เราก็ต้องหมุนดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจ่ายได้ไหมนะครับเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับการดู Mark Timing ของ altis 2013 นะตัวนี้ เครื่อง 3ZZ นะครับผม โอเค เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม